ทักทายกับเพื่อนเพื่อนยามดึกค่ะวันนี้วิมมีเรื่องแปลกจะมาเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังเย็นนี้วิกลับมาจากทำงาน นอวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเขาว่ากันว่าปล่อยวิญญาณต่างมาเยี่ยมบ้านแต่วิกได้เจอแล้ว และค่ะเขามาหาวิทมาเคาะโต๊ะกินข้าวแล้วก็ได้ยินเสียงว่าดาออกซิเจนของโรงพยาบาลดังติ๊ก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 ก็อยู่สามครั้งวีเดินออกไปดูก็ไม่มีอะไรพอเข้ามาก็ได้ยินอีกวิกได้พูดออกไปว่าตัวเองมาหาเขาหรือเขารับรู้แล้วว่าตัวเอง องมาหาเขาอย่ามาทำให้เขากลัวนะแต่ถ้ามาทักทายก็มาทักทายได้แล้ววิเคราะห์ได้กลิ่นธูปแล้วก็ได้ยินเสียงเคาะโต๊ะและพอได้ยินเสียงออกซิเจนทางโรงพยาบาลอีกแล้ววิบอกว่าวิจะมันทำบุญส่วนอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับตัวเองบ่อยๆให้ตัวเองไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเขาอาจจะอยู่ในที่ดีๆแล้วแต่เขายังห่วงวิอยู่ก็เลยมอ หาเยี่ยมวิทย์แล้ววิก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเขาแล้วก็หายไปวิไม่ได้กลัวหรอกค่ะวิดีทัดใจที่ยังรู้รักรู้ว่าเขายังอยู่ใกล้ๆสาธุสาธุขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปอยู่ที่สูงงอติดขอให้โรงเรียนของเขาไปเกิดในที่ดีๆด้วยเถิดวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเขาอาจจะกลับมาเยี่ยมบ้าน เยี่ยมวิกฤตถึงคนบนฟ้ามากที่สุดไม่ได้เพ้อไม่ได้ฝันแต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะเป็นเพื่อนวิอยู่คนเดียวถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะกลัวแต่เดี๋ยวนี้วิไม่กลัวแล้วค่ะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดคนเราเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าจะเป็นอะไรก็ขอให้ไปแบบดีๆเถิดวิดีใจที่ได้เจอเขาวันนี้อีกแล้ว ว่าก็ได้ยินเสียงแว่วแววมิตรทีมาแล้วจะข้าวหรือยังก้องอยู่ในหูรักตัวเองมากมายค่ะคนบนฟ้า